เอาไปเที่ยวกันมาหลากหลายหม่องอีหลีมื้อนี้
ค่ะ
นะครับแล้วกะจังซี่แหละครับบ่ว่าสิเป็นฤดูกาลใดประเทศไทยครับก็ยังคงมีหลากหลายสถานที่ให้แวะไปเติมความชุ่มชื่นใจกันอยู่เสมอครับ
ค่ะ
มื้อนี้ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่สิชวนไปดื่มด่ำกับวิถี slow life ครับใกล้ชิดกับธรรมชาติอยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับ
ค่ะ
เป็นเมืองน้อยๆครับเมืองเล็กๆแต่ว่าเปี่ยมไปด้วยวิถีธรรมชาติพื้นถิ่นที่หลากหลายให้ได้พักผ่อนเสพความสุขด้วยการเฮ็ดโตสบายๆกินง่ายอยู่ง่ายฟังเสียงนกชมวิวสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมครับไปติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
พาข้าวไทยคอนสารที่ประกอบด้วยอาหารพื้นถิ่น พร้อมข้าวต้มดอกอัญชัน เป็นจุดขายที่ผู้ประกอบการที่พักโฮมสเตย์ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินำมาบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือน สมกับได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนที่อุดมด้วยธรรมชาติ วัฒนธรรมพื้นถิ่น และมีภาษาที่เป็นเอกลักษณ์
อาหารมีเยอะมากแต่ผมอยากแนะนำเมนูนะครับคั่วเนื้อคั่วปลา คั่วหมูนะครับมีสามอย่าง ซึ่งเป็นอาหารวิถี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคอนสารเนี่ยเราจะทำกินเฉพาะปีใหม่ไทยคอนสารก็คือบุญเดือนสี่นะครับ บรรพบุรุษจะทำปีหนึ่งจะทำครั้งเดียว ซึ่งมีวิธีการที่มันหลายขั้นตอนนะครับ เอาเนื้อเอาปลามาย่างย่างแล้วก็ต้องเอาไปตากแดด แล้วต้องมาโขลกนะครับแล้วต้องมาคั่วมาเคี่ยวนะครับอ่าแล้วก็จะมีผักสมุนไพรต่างๆ ที่ใส่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็น signature ของคอนสารนะครับ ใครที่มาคอนสารไม่ได้กินไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับก็ฟาร์มปูนาแสนสวยนะครับ
นอกจากอาหารพื้นบ้านจากโฮมสเตย์แล้ว ที่นี่ยังมีเมนูที่ต้องห้ามพลาดของอำเภอคอนสาร นั่นก็คือเมนูปูนาจากฟาร์มปูนา ที่กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ให้ได้สัมผัสอาหารพื้นบ้าน อย่างแกงอ่อมปูนา ปูนาทอดกรอบ หรือขนมจีนน้ำยาปูนา ที่บรรจงนำมาแต่งแต้ม ให้อาหารมีสีสัน อิงกับธรรมชาติอย่างลงตัวแต่หากมารับประทานอาหารที่นี่ต้องจองที่นั่งล่วงหน้า เพราะคนแน่นร้านทุกวัน
มันหอมหวาน ครบรสครับ เอ่อน้ำยาอะไรนะขนมจีนน้ำยาปู อ่าอ่าจะเป็นจะเป็นเอ่อ อะไรนะตำอะไรนะไอปลาร้าปูนาอ่าแล้วก็เนี่ยครับตำหอย คืออร่อยหมดทุกอย่างครับ อ่องปูก็อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อยแปลกๆเพราะบ้านผมไม่มี อ่าบ้านผมไม่มีไม่เคยทาน
ไม่ไม่เคยทาน
ถ้าชอบสุดก็คง ไอ้ตรงปลาร้ามันเนี่ย <laughs> ปลาร้าครับปลาร้าปูนาอร่อย
ปลาร้าปลาร้าปูนา
อำเภอคอนสาร อำเภอที่เต็มไปด้วยจุดเช็คอินมากมาย โดยเฉพาะสายธรรมชาติไม่ควรพลาด ทั้งทุ่งกะมัง จุดชมวิวปางม่วง น้ำผุดทับลาว เขื่อนจุฬาภรณ์ และวัดสวยๆหลายแห่ง ด้วยความเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ ทั้งภูเขาและสายหมอก นักท่องเที่ยวที่เลือกมาที่นี่ จึงได้มีโอกาสสัมผัสอย่างแท้จริง ด้วยการนั่งดูสีเขียวของต้นไม้ ได้ทานอาหารในบรรยากาศดีๆ รวมถึงได้นอนฟังเสียงธรรมชาติ
เนี่ยเมื่อวานลูกยังบอกอยู่เลยว่าเอ่อคุณแม่ชอบที่นี่นะชอบน้ำตกหนูชอบกว่าทะเลอีก <laughs> น้ำเย็นเหมือนน้ำแบบว่าเด็กเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมสะอาด
มันมันเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่ามาแล้วก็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 มีที่ที่เด็กต้องการด้วยตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นน้ำคาเฟ่แล้วก็ที่พักครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ชอบ
แล้วก็ไม่ไกลบ้านด้วย
เมื่อเมื่อคืนมีโอกาสได้โพสต์โซเชียลค่ะ เพื่อนก็ทักมาถามหลายคนว่าที่ไหนมีด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เชิญชวนแน่นอนค่ะ ก็อยากให้มาเที่ยวที่คอนสารนะคะอ่าชัยภูมิเนาะ
ใช่ครับเป็นเมืองเล็กๆเหมือนเหมือนจะไม่มีอะไร
ค่ะใกล้ๆเมืองเล็กๆ
กิจกรรมล่องเรือตลาดน้ำหัวนาม่วงในคลองธรรมชาติกลางชุมชน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ มาที่นี่ต้องไม่พลาดที่จะไปชมการเก็บลูกหมาก และการผลิตหมากส่งออกในชุมชน มีการปลูกต้นหมากแทบทุกบ้าน แต่ละปีมีรายได้จากการขายหมากจำนวนมาก วิถีอาชีพปลูกหมากของอำเภอคอนสารจึงเป็นเสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ในช่วงเวลาพักผ่อนของใครหลายคน หากได้มารับประทานผักพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนคนไทยคอนสาร ท่ามกลางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ น่าจะเป็นอีกทางเลือกของนักท่องเที่ยว ให้กับวันหยุดพักผ่อนได้ง่ายๆ ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกเชยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสาน รายงานจากอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ
ลงปฏิทินอีกบ่เฮาไอ้ตั้ม <laughs> คอนสารชัยภูมิชัยภูมินี่ถือว่าเป็นอีกหมองหนึ่งที่น่าเที่ยวน่าสนใจเพราะว่าทุ่งกะมังนี่เขื่อนจุฬาภรณ์นี่
ครับ อืม ครับ
อุ้ยเล่าหลากหลายหม่องท่องเที่ยวอีหลีเด้เป็นบรรยากาศที่ยามเขาแรงมากนี่
ครับ
บางหันนี่ได้ยินฮอดเสียงอันจิ้หรีดนะไหมค่ะ
ครับ
ไอ้ตั้มต้องไปเด้ค่ะ
แล้วเราผมมักว่านี่ไปคุยกับนักท่องเที่ยว
<laughs> ตรงตรงไหนค่ะ
บอกว่าดูเหมือนไม่มีอะไร
อืม
แต่พอมาแล้ว ทึ่งมองเลนน้ำก็มีที่พักก็ดีอาหารก็อร่อย
ครบ ค่ะ อืมพอฉะนั้นแล้วเฮาต้องไปตาม
เยี่ยมเลยนี่มื้อนี้ผมบ่รู้สิจดจังใดนี่มองเที่ยวขึ้นหลายแต่
<laughs> ลง ลงไปที่นี่หนานี่หนาเที่ยวพร้อมค่ะเพราะว่าตั้งแต่ริมโขงลงมานะคะตั้งแต่ขันบานเฮาแต่เมืองเลยลงมาพี่น้องน้องค่ายลงไปพูนนะทางนครทางหยังที่มองเที่ยวนาเนี่ยปลายฝนต้นหนาวนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วทุ่งกะมั่งนี่
ครับ อืม ครับ ครับ
หัวแต่เคยเห็นคือกันค่ะเห็นทิวหมากบ่ค่ะว่าหั่นนี่
อืม
ต้นต้นหมากอยู่น้ำทงหน้าเนี่ยไหมคะทิวหมากอุ้ยงามนะคะบ่คิดว่าสิมีแบบนี้คือจังนักท่องเที่ยวละว่าหั่นล่ะคือจังบ่มีอีหยังนี่ดอกแต่ว่าเห็นมี
ครับ ครับ ไป ไปงานปราสาทเผิงก่อน
<laughs> สกล
เรา เราเราก็มาตลาดแคมของ
หนองคาย
หนองคายอ่าเราก็ไปเบิ้งฮิปโปอยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะไปซะอีกวันนี้
ครับเรามา ปิดท้ายด้วยไปคอนสารชัยภูมิ
โอ้ยคักขนาด